กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของลุงแป๊ะ หนุ่มใหญ่วัย 60 ปี ลุงแป๊ะแกเป็นคนที่มีความต้องการเรื่องอย่างว่าสูงมาก บ่อยครั้งในทุกๆค่ำคืน ที่ลุงแป๊ะแกจะต้องสะกิดป้านงเมียของแกยิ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 ก เพราะแกมีความต้องการเรื่องอย่างว่านั่นเอง นี่ แม่นง หลับหรือยังเนี่ย
อะไรของมึงอะฮะตาแป๊ะ
ถามว่าหลับหรือยังอะ ฮะ
ทำไมอะ
ถ้ายังไม่หลับอ่ะ ขอพ่อทำธุระกับอีตรงนั้นแป๊บหนึ่งได้หรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะ มึงจะมาทำธุระอะไรอะดึกดื่นค่ำคืนน่ะ เนี่ยดูนาฬิกาที่จะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มอยู่แล้วเนี่ย ไม่เอาอะ นอนหลับพักผ่อนซะพรุ่งนี้จะได้ทำงานทำการนะ
หลับเหลิบอะไรกันเล่าเพิ่งจะ 3-4 ทุ่มเอง จำได้หรือเปล่าอ่ะ เมื่อก่อนตอนที่เรายังหนุ่มยังสาวกว่าเนี้ยกว่าจะหลับนอนได้ก็เที่ยงคืนสองยามฮินึกแล้วช่างมีความสุขเหลือเกินนะแม่มึงนะ
มีความสุขก็มีความสุขอ่ะแต่ว่าตอนเนี้ยขอนอนก่อนได้หรือเปล่าอ่ะตาแป๊ะ
นงนอนอะไรกันเล่าหืเขาว่าของกินถ้าไม่ได้กินเดี๋ยวมันก็เน่า ไอ้เรื่องเก่าๆถ้าเกิดไม่เอามาเล่าเดี๋ยวคนมันก็ลืม เนี่ย ความเป็นชายของพ่อมันตะงานเหลือเกินแล้วเนี่ย เรียกง่ายๆว่า ช่วยเอานกน้อยของพ่อไปเที่ยวในรังของแม่ได้หรือเปล่าจ๊ะแม่นงคนสวย
ฮิมึงนี่ลามกเหลือเกินนะไอ้แป๊ะ ดึกดื่นเที่ยงคืนขนาดนี้แล้วมึงจะมาพูดจาอ้อล้อลามกสัปดนกับกูแบบเนี้ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยถ้ามึงอยากนักมึงก็เอามือลวกก๋วยเตี๋ยวเอาเองสิวะฮะ
โถ่เอ้ยถ้าจะต้องมามือลวกก๋วยเตี๋ยวจะมีเมียทำไมอ่ะฮะ แม่นง ให้ฉันเถอะนะ แป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็เสร็จแล้วไม่ได้ยืดไม่ได้ยาวไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญใจนะ ให้ฉันเถอะแม่นง
เอ๊ะน่ารำคาญเหลือเกินเนี่ย ถ้าเกิดยังแพร่มแบบนี้อยู่อีกแล้วก็จะตะโกนเรียกไอ้เก๋ลูกชายให้มันมาเอ็ดเอานะพ่อ
เรียกก็เรียกสิ ไอ้เก๋มันเป็นลูก มันจะมามีปัญญาอะไรมาต่อว่าต่อขานพ่อได้อ่ะ พ่อมีความต้องการพ่อก็ต้องได้สินะแม่มึงนะให้พ่อเถอะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เลิกจู้จี้แล้วว่ะ
ไอ้เก๋เก๋ลูก
อะไรเหรอแม่
มึงดูพ่อมึงซะเนี่ยอะ มาเขี่ยกูยิกยิกยิกเป็นหมาหน้าเซเว่นเลยเนี่ยจะเอากูให้ได้อะ
พ่อจะเอาอะไรแม่อะ
มันจะสวบกูอะค่ำมืดดึกดื่นขนาดนี้แล้วเนี่ยอะแม่เหนื่อย แม่จะหลับจะนอนนะเก๋ เก๋บอกพ่อมึงให้แม่หน่อยสิ
โธ่พ่อ แม่ทำงานมาเหน็ดเหนื่อยตลอดทั้งวันน่ะ พ่อให้แม่พักเถอะนะครับ โอ้ มึงพูดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอีนง กูแค่ขอจู้ฮุกกลู่แค่นี้เอง ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วย มึงปลุกลูกมาเล่าให้ฟังกูก็อายเหลือเกินแล้วเนี่ย แค่มันรู้ กูก็รับไม่ได้ เสือกบอกเรื่องที่กูสะกิดยิกยิกยิกอีกด้วย กูจะเอาหน้าไว้ที่ไหนเนี่ย ไอ้เก๋ ที่แม่มึงพูดออกมา มึงห้ามเล่าให้ใครฟังเด็ดขาดนะเว้ย ครับพ่อ ผมไม่เล่าครับ แต่ว่าพ่อพักผ่อนก็แล้วกันนะ เดี๋ยววันหลังค่อยว่ากันใหม่นะพ่อ โถ่เอ้ย พักก็ต้องพักสิวะ หน่อย กูจะเอากูก็เอาเมียตัวเอง กูไม่ได้เอาคนอื่นที่ไหนอ่ะทำไมต้องรังเกียจรังงอนกูด้วยเนี่ยฮะอีนง
โธ่ไอ้แป๊ะก็กูบอกมึงแล้วว่ากูเหนื่อยอ่ะ แล้วกูก็เบื่อแล้วด้วยไอ้เรื่องอย่างว่าเนี่ยบอกตรงๆว่ากูไม่ได้มีความต้องการมันแล้วอ่ะ มึงซะอีกอ่ะ ที่บ้าคลั่ง ไม่ได้ดูกาลเทศะไม่ได้ห่วงสุขภาพตัวเองเลยว่าตัวเองอ่ะวัยก็โรยราไปมากแล้วถ้าเกิดจะมาห่วงแต่เรื่องกระดุยสวบสาบกันน่ะ เกิดหัวใจวายตายขึ้นมามึงจะทำยังไงอ่ะไอ้แปะ
ก็ไม่ทำยังไงสิก็ระวังระวังเอา ไอ้ของพวกเนี้ยไม่ใช่ว่ามันจะหัวใจวายตายกันทุกคนนี่แม่นงฮะ ไม่ให้ฉันก็ไม่เอาอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตฉันเกิดทำอะไรเสียหายหรือทำให้แม่นงกับไอ้เก๋เสียใจขึ้นมาก็อย่าโทษฉันก็แล้วกัน หน่อยขอดีๆก็ไม่ให้โอ้ยอารมณ์เสีย โธ่พ่อพักผ่อนเถอะครับอย่าเสียงดังเลยแค่เนี้ยก็อายชาวบ้านจะแย่อยู่แล้วนะครับกูไม่อายใครอะนี่ให้ทุกคนเขารู้เลยว่ากูอะเป็นคนที่มีความต้องการเรื่องอย่างว่าสูงกูยังเตะปี๊บดังอีกด้วยอะแต่ลูกกับเมียกูอะกีดกันโถ่เอ้ยนอนก็นอนนอนก็ได้ ถ้าเกิดอะไรขึ้น ก็อย่ามาโทษกูก็แล้วกันอีกสองคนแม่ลูกชิอารมณ์เสีย และในวันต่อมาเวลาประมาณ6 โมงเย็นกว่าๆเห็นจะได้ลุงแป๊ะแกก็เกิดได้ทำในสิ่งที่ผิด แกเสียอกเสียใจมากที่ปนงกับไอ้เก๋ด่าทอแกสารพัด อีกอย่างหนึ่งลุงแป๊ะแกก็ค่อนข้างจะน้อยใจป้านงมากด้วย เพราะว่าลุงแป๊ะเองแกมีความต้องการเรื่องอย่างว่าสูงเพราะลุงแป๊ะแกคิดว่ามันไม่ใช่ความผิดอะไรของแกเลย ถึงแม้ว่าแกจะมีความต้องการเรื่องอย่างว่าสูงก็ตาม เพราะทุกๆครั้งที่ลุงแป๊ะมีความต้องการเรื่องอย่างว่าแกก็จะมาลงกับป้านง ก็ถือว่าไม่ได้ผิดหรือเสียหายอะไรแต่ประการใด เพราะว่าแกไม่ได้นอกใจป้านง ไม่ได้มีผู้หญิงคนอื่นเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ในเมื่อป้านงพูดจาหักหานน้ำใจแกถึงขนาดนี้ แถมยังมีไอ้เก๋ลูกชายคนโตคอยให้ท้ายแม่อีกด้วย ลุงแป๊ะแกก็ไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหน ด้วยความเสียอกเสียใจที่แกมี บวกกับอารมณ์ที่มีความต้องการเรื่องอย่างว่ามันยังคงคลุกกุดอยู่ ลุงแป๊ะจึงได้ตัดสินใจเดินทางไปเที่ยวในตัวจังหวัด ซึ่งที่นั่นมีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเช่นร้านคาราโอเกะ ค็อกเทลเล้า และก็สถานที่ท่องเที่ยวของผู้ชายเยอะแยะมากมาย ลุงแป๊ะแกจึงได้ตัดสินใจขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ ควบบึ่งไปในตัวจังหวัดทันที แกใช้เวลาขับรถไปเพียงแค่ไม่นาน เพียงแค่ 30 นาทีกว่าๆเห็นจะได้ แกก็ขับรถมาถึงร้านคาราโอเกะร้านหนึ่ง ซึ่งร้านนี้หน้าร้านนั้นคนที่เรียกแขกจะเป็นเด็กสาววัยรุ่นอ้อๆเรียกง่ายๆว่าหน้าตาน่าทนุถนอมเหลือเกิน ลุงแป๊ะแกเห็นเข้าก็ถึงกับเบรกรถลากล้อเลยทีเดียว พอลุงแป๊ะแกจอดรถได้ แกก็เดินดิ่งเข้าไปภายในร้านทันที
สวัสดีค่ะเสี่ย
สวัสดีจ้ะหนู
เสี่ยมากี่คนคะเนี่ย
มาคนเดียวอะจอดรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ที่นอกร้านอ่ะ ดูให้ด้วยนะ วันเนี้ยจะเมาเต็มที่ จะมาเที่ยวให้เต็มคราบเลย ตั้งแต่เกิดมาเป็นผู้เป็นคนจนอายุป่านนี้ บอกตรงๆเลยว่าไม่เคยเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้เลย นี่เป็นครั้งแรก ช่วยทำให้ฉันประทับใจด้วยนะหนูนะ
ค่ะเสี่ย เดี๋ยวหนูว่าจะบริการเสี่ยให้ถึงใจเลยนะคะ ว่าแต่ว่าเสี่ยมีสเปคเป็นน้องๆหน้าตาแบบไหน หรือหุ่นแบบไหน เสี่ยบอกได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะจัดหาให้ค่ะ
ไม่เอาอ่ะ หนูชื่ออะไรอ่ะ
หนูชื่อแพรวค่ะเสี่ย
แพรวก็คอยบริการเสี่ยก็ได้ เสี่ยชอบแพรวนะ เพราะว่าแพรวนมใหญ่ เอ้ย ไม่ใช่ เพราะว่าแพรวอะเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี เสี่ยอายุมากแล้ว แต่แพรวก็ยังสู้อุตส่าห์มาต้อนรับขับสู้ บอกตรงๆเลยว่าประทับใจเสี่ยเหลือเกิน หุ่นห้างก็ดี หน้าอกหน้าใจก็ใหญ่บึบบับฮะแหมสะโพกก็ผาย มองรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินน่ะ ดูแลเสี่ยให้ดีก็แล้วกันนะ
ค่ะเสี่ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าแพรวจะมานั่งกับเสี่ย ตอนเนี้ยมันก็แค่2 ทุ่มเองนะคะเสี่ย กว่าร้านจะปิดก็ตี 1ตี 2อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดแพรวจะนั่ง แพรวก็ต้องเอาดิ้งกับเสี่ยนะคะ
แล้วไอ้ดิ้งไอ้ดังเนี่ย มันเป็นยังไงอ่ะ
ก็หมายถึงเครื่องดื่มที่เสี่ยจะต้องเสียให้แพรว แล้วก็คิดเป็นชั่วโมงนะคะเสี่ย
ชั่วโมงละกี่บาทเล่า
100 บาทค่ะเสี่ย
โอ้ยสบายถ้า100 บาทน่ะก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเสี่ยเหมาดิ้งให้เอาตั้งแต่ตอนนี้ยันร้านปิดเลยก็แล้วกันพอใจหรือเปล่าจ๊ะหนูแพรว
ค่ะเสี่ยพอใจเหลือเกินค่ะ เสี่ยใจดีจริงๆนะคะเนี่ย
ก็ใจดีนะสิ ว่าแต่ว่าถ้าหากว่าแพรวรู้แล้วว่าเสี่ยใจดีอ่ะ แพรวก็ต้องเอาอกเอาใจเสี่ยให้ถึงขนาด อย่าให้เสี่ยต้องชอกช้ำระกำใจก็แล้วกัน
ดูเสี่ยพูดเข้าสิคะก็ได้เดี๋ยวแพรวว่าจะดูแลเสี่ยให้ถึงพริกถึงขิงก็แล้วกัน
โอ้ดีมากเลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ไปเอาเบียร์เย็นๆมาให้เสี่ย1 ขวดนะเดี๋ยวกินไปเรื่อยๆ
แล้วเสี่ยจะร้องเพลงหรือเปล่าคะ
ไม่อะไม่ร้องอะเสี่ยร้องไม่เป็นเปิดเพลงฟังเอาก็แล้วกันนะจ๊ะหนูแพรว
ค่ะเสี่ย
หลังจากนั้นน้องแพรวคนสวยก็ลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วก็ไปเตรียมเครื่องดื่มอย่างที่ลุงแป๊ะแกต้องการ เดินหิ้วก้องแก้งก้องแก้งสะโพกก็ผายหน้าอกหน้าใจก็ใหญ่โตโอฬารเดินไปด้วยเด้งดึงไปด้วยช่างถูกตาต้องใจลุงแป๊ะเหลือเกินแกมองน้องแพรวคนสวยอย่างไม่ละไม่วางสายตาเลยทีเดียว
มาแล้วค่ะเสี่ยเบียร์เย็นๆค่ะ
โอ้ขอบใจมากนะ อัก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  แหม่ชุ่มคอเสี่ยดีเหลือเกินเนี่ย ว่าแต่ว่าแพรวอยากจะกินอะไรอ่ะสั่งมาได้เลยนะ กินให้เต็มที่ เดี๋ยวอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวเสี่ยจะจัดการเคลียร์ให้เอง นี่ว่าแต่ว่าเสี่ยขอรวบลัดตัดตอนเลยได้หรือเปล่า
อะไรคะเสี่ย
ถ้าเกิดว่าเสี่ยมีความต้องการเรื่องอย่างว่ากับน้องแพรวเนี่ย แพรวให้เสี่ยได้หรือเปล่าจ๊ะ
ได้สิจ๊ะเสี่ยก็เสี่ยใจดีขนาดเนี้ย
แล้วเสี่ยต้องเสียค่าบริการยังไงบ้างหรือเปล่า บอกเสี่ยมาตรงๆได้เลยนะ
ก็ 3,000 ค่ะเสี่ย 3,000 เนี่ยแพรว่าจะบริการเสี่ยอย่างถึงพริกถึงขิงตลอดทั้งคืนเลยนะคะ
โอ้ดีมากถ้าอย่างนั้นก็เอาไปนี่จ้ะเงิน 3,000 ว่าแต่ว่าจ่ายไปแล้วเนี่ยเราสามารถไปมีความสุขกันได้ตอนไหนอะ
ก็เอาเป็นสัก5 ทุ่มเที่ยงคืนก็แล้วกันนะคะเสี่ยเพราะว่าตอนเนี้ยแพรว่าคนมันไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่แพรวอยากจะช่วยเจ๊เขารับแขกด้วยเอาไว้5 ทุ่ม2 ยามเราค่อยมีความสุขกันนะคะเสี่ย
โอ้โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ตามนั้นน่ะดีเหมือนกันเสี่ยจะได้นั่งกินเบียร์แล้วก็บิ้วอารมณ์ไปเรื่อยๆด้วย
ค่ะเสี่ย
หลังจากนั้นเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปจนถึง5 ทุ่มกว่าๆน้องแพรวคนสวยก็ได้พาลุงแป๊ะเดินทางไปที่รีสอร์ทที่อยู่ใกล้ๆนั่นเอง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากันครับ ลุงแป๊ะแกมีความสุขกับน้องแพรวตลอดทั้งคืนเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าแกไปเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหน หรือว่าจะเป็นเพราะว่ากลิ่นใหม่ของน้องแพรวหรืออาจจะเป็นเพราะแกต้องการจะแก้แค้นป้านงและไอ้เก๋ก็ไม่อาจจะทราบได้ครับท่านผู้ฟัง แต่ที่แน่ๆตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่าลุงแป๊ะแกติดใจในรถรักที่น้องแพรวมอบให้อย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ลุงแป๊ะแกต้องขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจเดินทางมาหาน้องแพรวในทุกๆค่ำคืน จนมาวันหนึ่งป้านงแกก็เกิดสงสัยแกเดินทางไปทำอะไรในแต่ละคืน หรือว่าลุงแป๊ะจะติดเด็กที่ไหนหรือเปล่า ด้วยความสงสัยนี้ป้านงจึงได้ตัดสินใจถามลุงแป๊ะออกไปตรงๆ
นี่ไอ้แป๊ะ ถามมึงจริงๆอ่ะ มึงออกบ้านค่ำๆมืดๆทุกวันเนี่ยมึงติดเด็กหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ยอมรับเลยว่าติดจริงๆอ่ะ ก็ใครใช้ให้มึงสองคนแม่ลูกอ่ะหลังแกกูสารพัดอ่ะ
อะไรของมึงอ่ะไอ้แป๊ะ กูกับไอ้เก๋จะไปรังแกอะไรมึงอ่ะ
ไม่ต้องมาพูดอ่ะไอ้เรื่องอย่างว่าก็ไม่จัดให้กูเลย พอกูออกไปข้างนอกไปมีความสุขมึงก็จะมาต่อว่าต่อขานกู
กูไม่ได้ต่อว่าต่อขานมึงกูอยากจะรู้ว่ามึงไปเที่ยวเด็กมึงมีอีหนูใช่ไหมเนี่ยไอ้แป๊ะ
ก็ใช่ไงสิ ก็ลั่นวาจาเอาไว้แล้วนี่ ยื่นคำขาดแล้วด้วยว่าถ้าไม่ให้กูมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เนี่ยยอมรับตรงๆเลยว่ากูติดเด็กไม่ใช่ติดอย่างเดียวด้วยกูว่าจะเอาหล่อนมาเลี้ยงดูออกหน้าออกตา จะให้ถูกต้องตามประเพณีด้วย
อะไรมึงมีกูเป็นเมียอยู่ทั้งคนนะไอ้แป๊ะ มึงจะไปหาเอาเมียนงเมียน้อยเอามาทำถูกต้องตามประเพณี จะมาอยู่นั่งทับที่กูกูไม่เอาด้วยอ่ะ
ไม่เอาก็ไม่เอาอ่ะแล้วแต่มึงอ่ะจะทำอะไรก็เรื่องของมึง
คอยดูว่าถ้ามึงพาอีเด็กนั่นเข้าบ้านเมื่อไหร่อ่ะกูจะหนีออกจากบ้านกูจะไปบวชชี กูจะไม่อยู่กับมึงอีกเลยไอ้แป๊ะ
ก็แล้วแต่มึงเอาแค่นี้นะเดี๋ยวกูจะรีบไป พอพูดเสร็จลุงแป๊ะก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าตรงไปหาน้องแพรวคนสวยอย่างเช่นทุกๆวัน โถเอ้ยเบื่อเหลือเกินน่ะ เบื่ออะไรเลยจ้าพี่แป๊ะ ก็เบื่ออีแก่ที่บ้านนึงไงเล่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พี่อะตัดสินใจว่าจะเลิกกับมันนะดีหรือเปล่าจ๊ะน้องแพรว ก็ดีสิจ๊ะพี่แป๊ะ
เนี่ยถ้าเกิดว่าเลิกกับอีแก่เบียร์พี่เมื่อไหร่อ่ะพี่แป๊ะก็เอาแพรวไปอยู่ที่บ้านด้วยทำให้ถูกต้องตามประเพณีไม่ต้องตกแต่งยิ่งใหญ่ผูกข้อไม้ข้อมือนิดๆหน่อยๆแพรวก็มีความสุขแล้วนะคะพี่แป๊ะ
เอาอย่างนั้นก็ได้ตกลงตามนี้ ถ้ายังไงวันเนี้ยพี่จะนอนกับแพรวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าขับรถกลับบ้านพร้อมพี่เลย ขนเสื้อผ้าข้าวของเอาเท่าที่จำเป็นก่อนก็แล้วกันนะอย่าเพิ่งขนเยอะแยะมากมาย ไปอยู่บ้านพี่เอาให้สบายใจหลายๆวันเลยก็แล้วกันจะแพรว
ค่ะพี่แป๊ะ ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าที่เนี่ยแพรวก็ไม่ต้องทำงานแล้วนะคะ
ไม่ต้องทำอ่ะไปะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะรับเลี้ยงดูแลน้องแพรวเองไม่ต้องห่วงอ่ะ
จ้ะพี่แป๊ะ
หลังจากนั้นลุงแป๊ะก็ได้นอนค้างที่บ้านของน้องแพรวคนสวย และเช้าวันต่อมานั่นเองลุงแป๊ะก็ได้พาน้องแพรวคนสวยเดินทางไปที่บ้านของแก ซึ่งพฤติกรรมของลุงแป๊ะในครั้งนี้มันช่างสุ่มเสี่ยงเหลือเกินแกทำร้ายจิตใจของป้านงอย่างมากมายเลยทีเดียว
โธ่ไอ้แป๊ะมึงทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยมึงพาเมียน้อยของมึงอะมาเหยียบหัวใจกูถึงที่บ้าน ใจคอมึงทำได้ยังไงเนี่ยไอ้แป๊ะมึงใจหลายเหลือเกินเนี่ยฮะ
ก็มึงบอกกูเองอะ ว่ากูสามารถทำได้ กูก็ลูกผู้ชายอกสามศอกจะมาหยามศักดิ์ศรีกันได้ยังไงนี่แพรว หวัดดีซะสิพี่เขาชื่อนง
หวัดดีจ้ะพี่นงไม่ต้องมาหวัดดีกู มึงมาเหยียบหัวใจกูมึงจะแย่งผัวกู มึงจะมาไหว้กูทำไมอะอีหนูโธ่ไอ้แป๊ะมึงเลวเหลือเกินก็ได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วกูก็จะทำตามที่กูพูดไว้กูจะเก็บเสื้อเก็บผ้าย้ายไปอยู่ที่วัดกูจะบวชชีตลอดชีวิตลาก่อน ไม่ต้อง see you again กูด้วยไอ้แป๊ะลาแล้วลาเลย ขอให้มึงอ่ะถูกอีเนี่ยหักอกขอให้เสียใจไม่ต่างจากกูเลยมึง
พอพูดจบป้านงแกก็หัวใจร้าวรานเหลือเกินแกเก็บเสื้อผ้าของแก แล้วก็ให้ไอ้เก๋ลูกรักขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งที่วัด หมายมั่นปั้นมือว่าจะไปขอพักอาศัยอยู่กับหลวงพ่อ แต่ที่ไหนได้พอป้านงเดินทางไปถึงที่วัดแล้วไม่รู้ว่าคุยอะไรกับหลวงพ่อถูกใจถูกคอกันหรือเปล่า ป้านงแกโกนหัวบวชชีตัดสินใจว่าจะบวชตลอดชีวิตเลยทีเดียว แม่ถึงกับโกนหัวบวชชี แบบเนี้ยแม่จะไม่สึกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่กูไม่เอาแล้วชีวิตแบบนั้นน่ะ หันหน้าเข้าหาธรรมะ เข้าหาทางสว่างที่เป็นสัจธรรมดีกว่าไอ้แป๊ะพ่อมึงอะยังหมกมุ่นในกามโลกีสาธุขอให้มันเสียใจไม่แตกต่างจากแม่ เอ้เก๋
อะไรเหรอครับแม่
เก๋ เก๋ต้องแก้แค้นให้แม่ด้วยนะลูก
ผมจะแก้แค้นยังไงล่ะแม่
แก้แค้นยังไงก็ได้ให้มันสองคนเสียอกเสียใจอย่าให้มันมีความสุขอีกเลยนะลูกนะ
ก็ได้ครับแม่
ไปกลับบ้านได้ละไปอยู่เป็นก้างขวางคอมันนะลูกนะ
ครับแม่ หลังจากที่ไอ้เก๋ส่งแม่บวชชีเป็นที่เรียบร้อยมันก็เดินทางกลับบ้าน และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาน้องแพรวคนสวยก็ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้ในฐานะของลุงแป๊ะนั่นเอง แต่อยู่เธอก็ไม่อยู่เปล่าครับท่านผู้ฟัง น้องแพรวทำตัวเป็นประโยชน์อย่างมากเลยทีเดียวปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดบ้านเรือนกับข้าวกับปลาหุงหาอาหารน้องแพรวแกทำได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลยทีเดียว ไอ้เก๋เห็นเข้าก็เกิดความสงสัยว่าผู้หญิงที่ทำให้หัวใจของแม่มันแตกสลาย ทำไมถึงมีความเป็นกุลสตรีทำไมถึงมีการปฏิบัติดีได้ถึงขนาดนี้ และในที่สุดแทนที่ไอ้เก๋จะแก้แค้นน้องแพรวคนสวย กลับไม่ใช่อย่างนั้นครับท่านผู้ฟังไอ้เก๋มันดันเกิดตกหลุมรักน้องแพรวเข้าให้จนได้ และบ่อยครั้งที่ไอ้เก๋มีความรู้สึกแบบผู้ชายทั่วไป มันก็แอบดูน้องแพรวอาบน้ำอยู่เป็นประจำและสม่ำเสมออีกด้วย ดูเหมือนว่าน้องแพรวก็จะรู้ดี ว่าบางครั้งไอ้เก๋แอบดูเธออาบน้ำเหมือนกับเธอจะรู้จุดที่ไอ้เก๋หลบซ่อนดูเธออยู่ด้วยเธอก็มักจะอาบน้ำหันหน้ามาให้ไอ้เก๋เห็นไอ้เก๋ก็เห็นหน้าอกหน้าใจของเธอได้อย่างถนัดตาสร้างความรันจวนใจให้กับไอ้เก๋เป็นที่สุดเลยทีเดียว จนเมื่อเวลาผ่านไป รู้สึกว่าไอ้เก๋กับแพรวก็อาจจะมีใจให้กันแล้วด้วย เพราะว่าวันนั้นในขณะที่ลุงแป๊ะเดินทางไปซื้อของที่ตลาด ไอ้เก๋กับแพรวอยู่กันตามลำพังเพียงแค่2 ต่อ 2น้องแพรวก็เดินผ่านหน้าไอ้เก๋ไปโดยที่เธอนุ่งกระโจมอกเผยให้เห็นสัดส่วนได้อย่างถนัดตาเลยทีเดียว และทันทีที่น้องแพรวเดินผ่านหน้าไอ้เก๋ ผ้าถุงของน้องแพรวก็เกิดหลุดร่วงลงมาซึ่งน้องแพรวเธออาจจะจงใจหรืออาจจะไม่ตั้งใจก็ไม่อาจจะรู้ได้เลยครับ
อุ๊ย วายช่วยด้วยค่ะผ้าถุงหลุดนะ
อุ๊ยน้องแพรวผ้าถุงหลุดจริงๆด้วยครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ช่วยเก็บให้ก็แล้วกัน ด้วยความที่ไอ้เก๋เป็นคนที่หวังดีเห็นว่าผ้าถุงของน้องแพรวมันหลุดร่วงลงมาไอ้เก๋ก็เลยค่อยๆจับผ้าถุงของน้องแพรวแล้วก็ค่อยๆบรรจงใส่ไปที่หน้าอกหน้าใจของเธอ มือไม้ของไอ้เก๋สั่นเต็มที่เลยทีเดียว ในระหว่างนั้น น้องแพรวก็รู้สึกได้ถึงความในใจของไอ้เก๋ แพรวจึงได้ตัดสินใจสวมกอด แล้วก็บรรจงจูบไปที่ใบหน้าของไอ้เก๋เบาๆ อุ๊ย น้องแพรว น้องแพรวมาจูบพี่แบบนี้ได้ยังไงอะ
โธ่พี่เก๋ แพรวรักพี่เก๋นะคะ และแพรวก็รู้ด้วยว่าพี่เก๋ก็รักแพรว อยากกันนั้นเลยค่ะ พี่เก๋คะ มอบความเป็นผัวให้แพรวเถอะนะคะ แพรวต้องการเหลือเกินค่ะ
อะไรกันแพรว แล้วพ่อพี่ล่ะ พ่อพี่ก็เป็นผัวแพรวทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ทำไมอ่ะ เนี่ย พี่แป๊ะก็ทำเป็นห้าวช่วงแรกๆ ตอนที่รู้จักกับแพรวแรกๆอ่ะ จัดแพรววันละ3 ยก4 ยก ดูสิพอเนิ่นนานผ่านวันเข้าแม้แต่ดอกเดียวก็จัดไม่ได้ เสียความรู้สึกทุกๆวันน่ะ แพรวอ่ะแห้งเกอะกรังเหมือนกับดอกไม้ไร้น้ำ พี่เก๋คะ เมตตาสงสารแพรวด้วยก็แล้วกันนะคะ
โถเอ้ยน้องแพรว น่าสงสารเหลือเกิน ถ้าอย่างนั้น พี่จะทำตามที่น้องแพรวต้องการก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ พี่เก๋
แต่ว่าตรงเนี้ยพี่เกรงว่าจะไม่เหมาะ เข้าไปในห้องพี่ มันจะได้มิดชิดนะครับน้องแพรว
จ้ะพี่เก๋
หลังจากนั้นไอ้เก๋ลูกชายตัวดีของลุงแป๊ะ ก็ค่อยๆ อุ้มร่างกายเปลือยเปล่าของน้องแพรวเข้าไปภายในห้องของมัน รวบรัดตัดตอนครับท่านผู้ฟัง ไอ้เก๋สุดท้ายก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากับน้องแพรว และด้วยความที่ไอ้เก๋เป็นคนที่มีความหื่นกระหายไม่แตกต่างจากพ่อของมัน ไอ้เก๋ก็จัดน้องแพรวไปหลายยกเลยทีเดียว และในระหว่างที่น้องแพรวกำลังเดินออกจากห้องไอ้เก๋นั้น ลุงแป๊ะแกก็ปรากฏตัวจากไหนก็ไม่รู้ ยืนจังก้าอยู่ที่หน้าห้องของไอ้เก๋นั่นเอง
อุ๊ย พี่แป๊ะมาได้ไงคะเนี่ย
มึงเลวก็จริงๆอ่ะฮะไอ้เก๋ไอ้ลูกเลวอีแพรวมึงสวมเขาให้กูหรือเนี่ย อุตส่าห์เอามาชุบเลี้ยงอย่างดี หน่อยมึงสองคนทำกับกูได้ อย่าอยู่เลยมึง ไม่รู้ว่าตอนนั้นลุงแป๊ะแกจะทำอะไร แกเดินเข้าไปในครัว ไม่รู้ว่าแกจะหยิบอะไรเหมือนกันครับท่าทางของแกโมโหเหลือเกิน แต่ว่าที่แน่ๆลุงแป๊ะแกเกิดเสียหลัก หัวของแกไปฟาดเข้ากับต้นเสา หมดสติแน่นิ่ง ไอ้เก๋เห็นเข้าด้วยความที่เป็นห่วงพ่อ ก็เลยรีบพาลุงแป๊ะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในทันที แต่ก็สายเกินไปครับท่านผู้ฟัง เพราะว่าลุงแป๊ะแกเสียชีวิตไปซะแล้ว การจากไปของลุงแป๊ะในครั้งนี้มันช่างง่ายได้เหลือเกิน ไม่ได้มีความเจ็บปวดทรมานประการใดเลย งานศพของแกจัดอย่างเรียบง่าย ไม่ค่อยมีพิธีรีตองสักเท่าไหร่ เพราะว่าชาวบ้านชาวช่องก็เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายในตัวของลุงแป๊ะ ตั้งแต่ที่ลุงแป๊ะได้น้องแพรวมาเป็นเมียนั่นเอง หลังจากที่เสร็จงานศพของลุงแป๊ะ ไอ้เก๋ก็ได้เอาน้องแพรวมาอยู่กินอย่างออกหน้าออกตา แถมมันยังได้ผูกข้อไม้ข้อมือน้องแพรวจัดการเป็นเมียให้ถูกต้องตามประเพณีอีกด้วย จากนั้นไอ้เก๋ก็พาน้องแพรวไปกราบขอขมาแม่ชีนงที่วัด แม่ชีนงแกเห็นว่าเรื่องราวมันก็ผ่านไปแล้ว ไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้ แกก็อโหสิกรรมให้กับน้องแพรว หลังจากนั้นแพรวกับไอ้เก๋ก็อยู่กินกันถูกต้องตามประเพณี และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ก็จบลงแล้วครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวของลุงแป๊ะ ไอ้เก๋ น้องแพรว แล้วก็ป้านง ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามและรับชมรับฟังช่องศิษย์อาจารย์ยอด 3D ซึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งของผมด้วยนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ